ตำรวจโทศิริภพบัวหลวงนะครับรองผู้กำกับสืบสวนสภ.ปากคลองรังสิตนะครับก็ขอมาประชาสัมพันธ์กับพี่น้องนะครับคือกรณีการจับกุม ลักรถจักรยานยนต์ในพื้นที่นะครับของปากคลองรังสิตและพื้นที่สวนพริกไทยนะครับโดยเบื้องต้นนะครับกรณีดังกล่าวนะครับในในพื้นที่จังหวัดปทุมเนี่ยและพื้นที่ของสภ.ปากคลองรังสิตเนี่ยมีเหตุเกี่ยวกับการโจรกรรมรถจักรยานยนต์หายบ่อยครั้งนะครับและเป็นนโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับระดับทั้งภาคและจังหวัดนะครับเร่งรัดในการ กวดขันจับกุมนะครับเพราะเป็นความเดือดร้อนของประชาชนโดยทั่วไปนะครับสืบเนื่องนะครับเคสนี้นะครับ เป็นการสืบเนื่องมาจากว่าของงานป้องกันปราบปรามนะครับสายตรวจนะครับเมื่อคืนนี้ตามนโยบายของผู้บัญชานะครับในการออกตรวจพื้นที่นะครับจนไปพบกับผู้ต้องสงสัยนะครับก็คือเบื้องต้นนะครับงานสายตรวจเนี่ยออกตรวจช่วงประมาณช่วงกะกลางคืนนะครับช่วงประมาณสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับก็ไปพบตัวผู้ต้องหานะครับคือในแบงค์อายุสามสิบหกปีนะครับขับรถจักรยานยนต์นะครับมาบริเวณถนนซ่อมสร้างนะครับ ถนนรังสิตปทุมนะครับจากนั้นก็พบเจ้าที่สายตรวจนะครับ ขับออกตรวจในพื้นที่นะครับด้วยไหวพริบปฏิภาณนะครับจึงได้เป็นการเรียกตรวจนะครับเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวให้สายตรวจลองพูดนะครับว่าเจอยังไงครับ และส่งขยายผลมาให้สืบสวนนะครับจนเราไปประสานผู้เสียหายก็มาแจ้งความตอนเช้าจึงทราบว่ารถตัวเองหายนะครับเราไปประสานเสร็จผู้เสียหายก็มาติดต่อแจ้งความนะครับในคันแรกเรายึดได้เลยนะครับยึดได้จากของงานป้องกันปราบปรามส่วนกรณีที่สอบถามว่าคันที่ขายที่เมืองปทุมถูกไหมฮะที่ยึดได้ที่สภ.เมืองปทุมเนี่ยคือผู้ผู้ต้องหาเนี่ยเมื่อได้รถไปแล้วเนี่ยได้ขับตระเวนแล้วก็ไปขายตามร้านนะครับร้านซ่อมแอร์ไม่ได้รู้จักเขานะก็ไปเสนอขายคันละพันว่าเสนอคันละพันเนี่ยตัวของผู้ที่คนที่รับซื้อเนี่ยรู้สึกว่าไม่โอเคเพราะมันถูกเกินก็เลยพาผู้ต้องหาเข้าโรงพักเลยเมืองปทุมว่าไปที่เมืองปทุมเสร็จก็มีการตรวจยึดจากจากเจ้าที่จังหวะนั้นตัวนี้ก็อาศัยตัวช่วงจังหวะนั้นถอยออกมาก่อนแล้วก็หลบหนีออกมาก่อนครับ
เขาเขาได้บอกไหมครับว่าเขาเอาเอาไปขายเป็นคันหรือว่าแยกอะไหล่หรือว่ามีกลุ่มแก๊งยังไง
ครับ
แล้วก็เอาตังค์ไปทำอะไรเนี่ย
ก็อย่างนี้ครับในการก่อเหตุของเขานะเราดูจากกล้องวงจรปิดคำรับสารภาพเขาเนี่ยก่อเหตุคนเดียวตลอดนะครับแล้วหน้าการก่อเหตุคือการเดินใช้การเดินเท้าเลยนะครับโดยจะมีการนั่งบ้านเขาได้อยู่ในพื้นที่สามโคกนะครับนั่งรถเมล์มาลงในพื้นที่ชุมชนต่างๆในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสวนพริกหรือป่าคลองพอลงเสร็จก็จะเดินตระเวนตามเส้นทางถนนไปเจอรถที่จอดอยู่ข้างทางถ้าคันไหนไม่ล็อกคอหรือเสียบกุญแจคาเนี่ยเอาเลยนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นรถสภาพเก่านะครับไม่ใช่รถสภาพใหม่ไม่มีกลุ่มแก๊งส่วนการขายจะขายแบบทั่วไปเลยเจอใครพอมีแรงซื้อร้านของเก่าเขาก็ขายนะครับแล้วพอได้เงินมาทำอะไรก็เสพยาเสพติดนะครับตัวเขาเองก็ประวัติเก่าเกี่ยวเรื่องของการเสพยาติดนะครับติดคุกมาแล้วประมาณแปดเคสนะครับในที่ผ่านมาทั้งพื้นที่ปทุมธานีและพื้นที่จังหวัดนครนายกครับ
ตรงนี้อ่ะ
ส่วน ทุกวันนี้ครับอย่าไปมองแค่ว่ารถใหม่คนร้ายจะขโมยไม่ใช่ เก่าใหม่เอาหมดนะครับส่วนของคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยคือเน้นนะฮะหนึ่งไม่ล็อกคอสองกุญแจคาสภาพเก่าเขาไม่สนผู้เสียหายเองด้วยความประมาทเลินเล่อหรือต่างเนี่ยก็จะมองว่าการที่ว่าตัวเองคือรถเก่าแล้วสิบปีแล้วบางคันนะครับสิบซูเมอร์เอ็กซ์เป็นสิบปีนะครับไม่ล็อกคอรถสภาพไม่ดีบ้างล็อกคอไม่ได้บ้างกุญแจเสียบ้างอะไรบ้างครับก็เลยฝากเตือนครับเรื่องของความปลอดภัยครับเน้นย้ำหนึ่งจอดที่สว่างนะครับสองการล็อกรถอย่าล็อกแค่กุญแจหรือถ้าเป็นไม่ได้นะครับล็อกสติ๊กอีกข้างหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยคนร้ายไม่ก่อเหตุแน่นอนเพราะเขาเองมาเนี่ยไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยมาตัวเปล่าถามว่ามาตัวเปล่าเนี่ยถ้าถ้าที่ตำรวจไปตรวจเจอตอนแรกยังไม่พบของกลางเลยเนี่ยแทบจะจับกุมไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับด้วยข้อกฎหมายที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็ขอฝากเตือนไป
จากที่ชุดไล่ล่านะครับได้ทำการจับกุมมานะครับส่งมาให้ทางสืบสวนสภ.ปากคลองรังสิตนะครับพบว่านะครับ ก่อเหตุเมื่อวันที่ของของโรงพักเรานะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหา กับวันที่ยี่สิบสามเนี่ยคือลักมาแล้วก็โดนพวกพี่จับเลยนะครับยาบ้าสองเม็ดนะครับ รถเนี่ยซูเมอร์เอ็กที่หายวันที่สิบเอ็ดเนี่ยตรวจยึดไว้ที่สภ.เมืองนะครับเอาไปขายนะครับแล้วก็คนรับซื้อเนี่ยสงสัยครับก็เลยพาไปที่โรงพักทำการตรวจยึดไว้ก่อนนะครับเราก็ ดำเนินการนำรถของกลางกลับคืนมานะครับ หลังจากนั้นตรวจสอบพบว่าเมื่อวันที่เจ็ดนะครับกับวันที่สิบหกสิงหานะครับได้ไปก่อเหตุที่พื้นที่ของสภ.สวนพิชัยนะครับ เป็นเวฟทั้งสองคันนะครับลักษณะทั้งสี่คันเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับพฤติกรรมคนร้ายก็คือพบรถนะครับไม่ล็อกคอนะครับก็จะจะเข็นไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็มีคนขี่รถผ่านก็พี่รถผมเสียนะครับก็ช่วยยันพลเมืองดีก็ไม่ทราบว่าเป็นรถที่ลักมาก็ยันไปที่ร้านซ่อมรถนะครับหลังจากนั้นก็ บอกโกหกร้านซ่อมรถเหมือนกันนะครับว่ากุญแจรถผมหายต่อสายตรงให้ผมหน่อยนะครับก็ขี่ไป นะครับ ก็ อ้อมีอยู่ระหว่างขยายผลของสวนพริกคันหนึ่งนะครับเอาไปขายที่อยุธยานะครับแล้วก็คันที่สองเนี่ย พบที่สักขับไปสระแก้วแล้วโดนตรวจยึดโดนตรวจยึดที่สระแก้วเหมือนกันนะครับ
คันที่สายตรวจจับได้อะครับได้มีการแจ้งหายไว้ที่ไหนไหมครับ
คันที่ใส่ อ๋อสายตรวจจับได้เนี่ยคือเป็นฟีโน่เนี่ยของกลางที่อยู่ข้างหน้านะครับเป็นฟีโน่ซูเมอร์เอ็กฟีฟีโน่ หายเมื่อวันที่ยี่สิบสามเลยกลางคืนเลยคืนคืนปุ๊บลักลักมาปุ๊บที่รวบจับยาเลย
ก็ขออนุญาตนะครับ
เห็นบอกว่าเอาไปขาย ที่เมืองเนี่ยพันเท่าไหร่
จอดอยู่ที่ร้าน
คากุญแจไว้
ครับ
เราเอาออกมาเลยแล้วสตาร์ทติดไหม
สตาร์ทที่แรกสตาร์ทไม่ติดครับ
แล้วไปทำยังไง
ไปชาร์จแบตครับชาร์จ
ไปชาร์จที่ไหนล่ะ
ที่ร้านครับ
แล้วไปบอกเขาว่าไง บอกว่าชาร์จแบตนะครับแล้วเสร็จ
แล้วไฟมันติด
อ่าเสร็จแล้วก็ขับรถไฟออกมาเลย
ครับขับลงมา
แล้วไปเอายาไหนมาเสพ
ยาผมก็ ซื้อมาจากเพื่อน
อ่าไอ้คันนี้อ่ะเอาจากไหนมาจำได้ไหม เออ ตรงไหน ตรงแถวนี้ คันนี้ล็อกคอไหม
อันนี้อันนี้ไม่ล็อกคอครับ
แล้วเข็นออกมาเลย
ครับ
แล้วเข็นแล้วไปไหนต่อ
เอาไป ที่สายตรงแล้วก็
ไปขาย
นี้ เอาไปขายหนึ่งพันบาท
ขายหนึ่งพันบาทจังหวะเจ้าของคนที่ซื้อเขากลัว เลยพาเราเข้าโรงพักเลยใช่ไหม
ครับ
เออ
ไปโรงพัก
ดีไหมที่ทำเนี่ย รู้ไหมมันผิดอ่ะ อยากจะฝากให้คนอื่นเขาเป็นตัวอย่างไหม
ก็ขอโทษสังคมด้วยนะครับก็น้องๆเยาวชนที่ดูอยู่นะครับก็อย่าทำตามนะครับ ครับก็ขอโทษด้วยนะครับที่นี้นะครับขอบคุณครับ
เอาเอา